ได้ฟังเคสสัมมาระหังที่หลวงพี่ปรเมศท่านมา เอ่อเล่าให้ฟังแล้วก็ดูจาก ในแผ่นซีดีอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็มองว่าอานุภาพของสัมมาระหังเนี่ยช่วยได้เยอะในกรณีการทำธุรกิจนะคะ ถ้าเราได้ ได้ทำสัมมาระหังเองด้วยแล้วก็เชิญชวนลูกน้องเข้ามาได้ทำสัมมาระหังเนี่ยซึ่งเราเป็นธุรกิจขายบ้านอยู่แล้วคือจะทำให้ยอดขายบ้านเราเนี่ยเพิ่มขึ้นเนี่ยค่ะ ช่วงหลังนี่คือเด็กๆก็บ่นมาว่าโอ้ยเนี่ยลูกค้าไม่ค่อยมีเลยขายบ้านไม่ค่อยได้แล้วเออตัวเองก็เลยแบบพอได้รูปประคำดิจิทัลมาก็เลยรีบเอาไปให้เขาไปบอกเขาว่าเนี่ย เออเนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนร่วมมือกันนะช่วยกันสัมมาระหังอันนี้นะ ยอดก็จะขายได้เราจะขายบ้านได้ลองทำดูแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยลูกค้าที่มาอยากได้บ้านมากเลยแต่ว่าเขาไม่มีเงินเวลาเข้าไปให้แบงค์พูบพูบมาเนี่ยก็ไม่ผ่านเพราะว่าเครดิตไม่ไม่พออะไรอย่างเงี้ย เอ่อพี่ก็เลยบอกว่าเออน้องเออให้เด็กๆลูกน้องพี่อะสัมมาระหังแล้วขอหลวงปู่สิคะว่าขอเป็นเงินสด <laughs> เราแบบแบบให้คนมาซื้อเงินสดอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเป็นเงินต้องไม่ต้องกู้แบงก์อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเดือนกุมภาขายได้สี่หลังซึ่งพี่เพนรู้สึกว่าเด็กเขาก็รู้สึกว่าโอ๊ยไม่มีกำลังใจเพราะว่าไม่ค่อยมีลูกค้าแล้วขายไม่ได้ลูกค้ามาก็ซื้อไม่ได้เพราะว่าไม่มีเงิน <laughs> แต่นี้พี่ก็เลยก็เลยเข้าไปบอกเขาเรื่องเอ่อเนี่ยสัมมาระหังและให้รูปประคำก็ไปคนละอันแล้วก็บอกว่าก็ให้ไปหมดเลยทุกคนที่ในโครงการก็เด็กพนักงานทุกคนก็ให้ช่วยกันกดสัมมาระหัง แล้วพอหลังจากนั้นสองวันก็จะมีลูกค้ามาซื้อแล้วก็มีซื้อเงินสดแล้วพอวันรุ่งขึ้นก็จะมีขายได้อีกซึ่งไม่น่าเชื่อเลยคือในเดือนมีนาเนี่ยหลังจากที่เขาสัมมาระหังแล้วเนี่ยยอดขายบ้านเราก็เพิ่มไปสิบเอ็ดหลัง <laughs> ค่ะก็มีนา ซึ่งหลังจากนั้นยอดก็ไม่เคยตกจากสิบกว่าหลังเลยก็คือสิบเอ็ดหลังสิบสองหลังและยิ่งพฤษภาเนี่ยสูงสุดไปถึงสิบสี่หลังเลยอะค่ะค่ะซึ่งเด็กเขามีกำลังใจมากซึ่งทุกวันนี้เขาก็ ช่วยกันสัมมาระหังแล้วก็นั่งสมาธิกันนะคะก็เป็นเป็นลักษเป็นนิสัยเขาที่ทำอย่างนี้แล้วก็ก็ก็ทำให้บ้านเนี่ยเรา ยอดไม่ตกค่ะคือที่อื่นโครงการอื่นขายไม่ได้ <laughs> แต่เราขายได้ซึ่งเราก็แปลกใจมากขายได้แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องการเงินค่ะแล้วก็โอนบ้านได้ด้วยก็ทุกวันนี้บริษัทก็โอเคสภาพการเงินสภาพคล่องก็ดีมากเลยค่ะคือที่เราที่กู้ธนาคารมาเราก็ใช้เงินกู้ธนาคารได้หมดนะคะก็เป็นสิ่งที่ดีใจมากว่าสัมมาระหังเนี่ยมีมีอานุภาพจริงๆค่ะใช้ได้จริงๆก็ยิ่งคนที่ทำการค้าทำธุรกิจเนี่ยใช้ได้ผลจริงๆค่ะชีวิตการค้าอะไรก็ดีขึ้นชีวิตส่วนตัวก็ดีขึ้นในส่วนตัวเองเนี่ยจริงๆก็เข้าวัดมาก็ บางเราก็สัมมาระหังไปทำงานไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือใจอยู่ในบุญตลอดเวลาเพราะฉะนั้นธุรกิจที่ทำก็ ไม่เคยมีปัญหาค่ะก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีไม่ว่าเหตุการณ์ภาวะเศรษฐกิจจะเป็นยังไงแต่เราก็สวนกระแสได้ทุกครั้งอะค่ะ
เดือนมีนาเนี่ยเรายังขายบ้านไม่ได้เลย พอคุณเป็นจันล้อจาชัยเอาตัวนับสัมมาอรหังมาให้ เราก็เลยมาอธิษฐานกัน มีเซลล์อยู่สองคนและแม่บ้านหนึ่งคน ก็บอกว่าวันนี้เราต้องอธิษฐานนับให้ได้คนละห้าร้อย ห้าร้อยครั้ง ทุกคนจะต้องทำให้ได้ แล้วพอดีเราทำได้เสร็จก็มีโทรศัพท์เข้ามา ว่าเดี๋ยวเราจะมาจองบ้านนะ แล้วนี้เราก็บอก อุ้ยจะจองหลังไหนเหรอ อะไรเงี้ย พอสักพักหนึ่งเขาก็มา บอกว่าพี่จะจองหลังเนี้ยนะ บ้านเลขที่ห้าสิบห้า จะซื้อเงินสด แล้วหลังจากนั้นก็จะมีมาเรื่อยๆค่ะ จนแบบวันหนึ่งสองหลังก็มีค่ะ ต่อมาเราก็ได้อีกจนถึงสิบเอ็ดหลังค่ะ ก็คือเราก็ว่าเออสัมมาอรหังนี้มันช่วยเราได้จริงๆ เราก็เลยทำกันมาตลอด อยากชวนเอ่อเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่ใครยังไม่มีจิตที่มุ่งมั่นที่จะทำอะไรว่างๆก็ลองสัมมาอรหังนะคะ แล้วจะบังเกิดกับท่านอย่างอัศจรรย์เองค่ะ